วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูบ้าน เดอะ City บางนา km7 นะคะ บ้านหลังนี้เนื้อที่ เก้าสิบหก ตารางวา เป็นหลังมุม พื้นที่ใช้สอย สามร้อยเก้าสิบ ตารางเมตรเลยนะคะ
สามารถจอดรถได้ สาม คันค่ะ เข้ามาด้านในปุ๊บก็จะเจอเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งเชื่อมกับโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ เวลาที่พ่อแม่ทำอาหารหรือนั่งรับประทานอาหารอยู่ก็สามารถมองเห็นลูกๆได้ด้วยค่ะ
เป็นห้องครัวแยกนะคะ
ครัว built-in พร้อมใช้งานค่ะ
โซนนั่งเล่นโปร่งโล่งเพดานสูงค่ะ
ถัดจากห้องนั่งเล่นจะเป็นห้องอเนกประสงค์ สามารถทำเป็นห้องผู้สูงอายุได้ค่ะ
นี่จะเป็นโถงชั้นสอง เจ้าของออกแบบเป็นโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็ด้านข้างนี้จะเป็นห้องทำการบ้านของลูกๆค่ะ
โซนนี้สามารถทำเป็นโซนห้องพระได้ค่ะ
ตรงนี้จะเป็น master bedroom นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นสวนข้างบ้านนะคะ ส่วนโซนด้านหลังจะมีห้องแม่บ้านพร้อมกับห้องน้ำในตัวค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านตอบโจทย์ทั้งพื้นที่ใช้สอย และทำเลที่หาไม่ได้อีกแล้ว หลังมุมหลังนี้คือคำตอบค่ะ สนใจนัดชมบ้านสามารถติดต่อตี้ได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะคะ